สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 วันนี้คุณครูมาลีจะสอนวิชาวรรณคดีลำนำไปที่สไลด์เลยค่ะเนาะที่สไลด์คุณครูแป๊บหนึ่ง ไปที่สไลด์คุณครู ขอเต็มจอ เลื่อนคุณครูขึ้นไปก่อนเดี๋ยวบังหนูนะ อ้าวไปที่เต็มจอ ขอเต็มจอค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะวรรณคดีวันนี้มาในเรื่องของมาในเล่มของวรรณคดีลำนำซึ่งใช้คู่กับทักษะภาษาเล่มนี้2เล่มนี้นักเรียนเตรียมขึ้นมาค่ะ ครูยังอยู่ในบทที่1เรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมวันนี้เราจะมา อ่านนิทานเรื่องกระต่ายแหย่เสือกัน อยู่ที่เรื่องกระต่าย โดยคุณครูมาลีตั้งทางข่าวไปต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเราต้องรู้มาตรฐานและตัวชี้วัดเขาก่อนนะ วรรณคดีเขาจะอยู่ที่สาระที่5เรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ มาตรฐานที่ท 5.1 เข้าใจและแสดงความคิดเห็นจานวรรณคดีและวรรณกรรมไทยอย่างเห็นคุณค่าและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะข้อที่1ระบุข้อคิดที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันข้อที่2รู้จักเพลงพื้นบ้านและเพลงกล่อมเด็กเพื่อปลูกฝังความชื่นชมวัฒนธรรมและ วัฒนธรรมของท้องถิ่นนะข้อ3แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวรรณคดีที่อ่านข้อ4ท่องจำบทอาขยานที่กำหนดและบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจ ไปที่นิทานเรื่องกระต่ายแย่เสือคุณครูเห็นรูปมา เสือเขาหลับอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครูรู้ได้ไงว่าเสือหลับนี่ไง สัญลักษณ์ของการหลับของการ์ตูนครูคิดว่านักเรียนหลายคนรู้เนาะแล้วก็เจ้ากระต่ายเขาก็เอา ใบหญ้ามาแย่เสือเนาะ ได้ไงเนี่ยทำได้ไงไม่กลัวไงเจ้ากระต่ายน้อยเฮ้อ เอาไปต่อเลย มันจะมีเนื้อเรื่องใน หนังสือวรรณคดีลำนำเนี่ยแหละค่ะ เนื้อเรื่องของเขา จะอยู่ที่หน้าที่12นะกระต่ายแย่เสือหน้าที่12นี่หน้าที่12เห็นไหมคะ ไปเลยเรื่องเยอะแยะมากให้นักเรียนไปอ่านเองดีไหมคะถ้าจะมาอ่านกันก็ ยาวนานหน่อยนะคลิปวิดีโอจะนาน ให้นักเรียนไปอ่านเองเนื้อเรื่องสนุกครูว่าสนุกมากเลยเนี่ยครูดูจากรูปเนี่ย เนาะหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้รูปภาพ นะฮะ เดี๋ยวเราไป ไปดูวิดีโอกันดีกว่า นะเขาเล่าเรื่องได้สนุกกว่าเนอะ แล้วว่างๆให้นักเรียนไปอ่านแล้วกัน นะคะถ้าอยากรู้ เรื่อง มากกว่านี้หรือว่ามันมี การเขียนที่สนุก นะคะเราไปดูวิดีโอของครูก่อนดีกว่าเนาะ ไปเข้าไปดูวิดีโอดีกว่านะเราจะเล่าดูซิจะสนุกไหมเนาะ ไป เลย
เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาฟังนิทานสนุกสนุกกันนะครับ เสือตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้
จอค่ะ
กระต่ายแค้นใจที่เสือมักชอบจับกระต่ายกิน จึงเอาต้นหญ้ามาแหย่ที่จมูกเสือ
ฮัลโหล
กระต่ายเห็นเสือโกรธจึงวิ่งหนี โดยมีเสือวิ่งไล่
เอา
ตาม กระต่ายเห็นขี้ควายจึงเอาดอกไม้มาปักไว้ แล้วเอากิ่งไม้โบกไล่แมลงวัน พร้อมพูดว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือขอกระต่ายกิน กระต่ายตกลงแต่ต้องให้ตนวิ่งไปไกลๆก่อน เพราะถ้าพระอินทร์มาเห็นเข้าตนจะเดือดร้อน เสือยอมทำตาม เมื่อเสือกินเข้าไปและรู้ว่าเป็นขี้ควายจึงโกรธและวิ่งไล่ตามกระต่าย วิ่งมาได้พักหนึ่ง กระต่ายเห็นรังผึ้งจึงเกิดความคิดยั่วเสือขึ้นมา จึงหาท่อนไม้ถือแล้วพึมพำว่า เสียงค้องพระอินทร์ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก เสืออยากได้ยินจึงขอท่อนไม้จากกระต่าย กระต่ายตกลงแต่ต้องให้ตนวิ่งไปไกลๆก่อน เสือตกลง เมื่อเสือใช้ท่อนไม้ตีรังผึ้งที่คิดว่าเป็นค้องพระอินทร์ ผึ้งจึงแห่กันมารุมต่อยหน้าเสือจนบวม เสือโกรธมากจึงวิ่งไล่ตามกระต่าย กระต่ายวิ่งมาถึงริมแม่น้ำจึงออกอุบายว่าพระอินทร์ใช้ให้ตนไปทำธุระฝั่งโน้น ให้จระเข้เรียงแถวเป็นสะพานให้ตนข้ามไป เมื่อจระเข้ได้ยินดังนั้นจึงรีบทำตาม แต่จระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ทันกระต่าย เมื่อกระต่ายเดินมาถึงหลังตนจึงแกล้งดำน้ำลงไปทำให้กระต่ายตกลงไปในน้ำ แต่โชคดีที่ใกล้ถึงฝั่งแล้ว พอตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ ก็รีบวิ่งโดยไม่เหลียวหลัง ส่วนเสือเพิ่งตามมาถึงริมแม่น้ำ ฟังนิทานเรื่องกระต่ายแหย่เสือกันแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับสำนวนไทยที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ เริ่มจากกระต่ายแหย่เสือ หมายถึงผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลังหรือมีอำนาจมากกว่า กระต่ายตื่นตูม หมายถึงการตื่นเต้นในเรื่องไร้เหตุผล กระต่ายขาเดียว หรือกระต่ายสามขา หมายถึงยืนกรานในสิ่งที่พูด แม้ไม่เป็นความจริงก็ไม่ยอมรับ กระต่ายหมายจันทร์หมายถึงชายหมายปองหรือหลงรักหญิงที่มีฐานะหรือสถานะสูงกว่าตน และไม่มีทางที่ความรักจะราบรื่นสมหวัง เปรียวเป็นกระต่ายป่า หมายถึง ปราดเปรียว รวดเร็ว ว่องไวมาก รู้จักสำนวนที่เกี่ยวกับกระต่ายแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ
จบไปแล้ว กระต่ายแหย่เสือ มาดูสไลด์ของคุณครูต่อดีกว่าเนาะ ดูสไลด์คุณต่อแป๊บหนึ่ง ไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไปถึงนี่แป๊บแป๊บแป๊บนะคะ แป๊บ คุณครูมาถึงกตะกี้แล้ว ครูจะสรุปนิทานสนุกไหมคะจบแล้วตะกี้นี้ กระต่ายแหย่เสือก็มีเจ้าเสือ เนาะกับกระต่าย ละครเรื่องนี้มีตัวละคร อยู่ประมาณ 2-3 ตัวเสือกระต่ายแล้วก็มี อะไรอีกคะ จระเข้เนาะ ไปที่อันแรกเลยอันนี้ เหตุการณ์แรกก็คือเจ้าเสือเขานอนหลับอยู่เจ้ากระต่ายไปแย่นะพอเสร็จแล้วเสือตื่นโมโหมากก็วิ่งมานี่เจ้ากระต่ายเขาฉลาดเขาเห็นขี้อะไรคะเนี่ยขี้ควายอ่ะขี้ควายเขาก็ปากลงแล้วก็มานั่งไหว้ นะตอนนี้ไม่ครูไม่ต้องเล่าแล้วมั้ง เนาะเสือก็ แพ้นะแพ้ก็ขมั่มไปเต็มที่เลยมีข้าวเปียกข้าวเหนียวเปียกนะ ไปรูปที่สอง กระต่ายหลอกไปอีกแล้วกระต่ายหลอกเสือไปที่รังผึ้งนะ คล้องตีเนาะพอตีปุ๊บเสือตีผึ้งปุ๊บผึ้งก็กัดหน้าเสือโกรธมากเลยไปเหตุการณ์ต่อไปอะไรต่อ กระต่ายหนีเสือไปที่แม่น้ำแล้วก็ไปหลอกจระเข้อีกให้มาเรียงแถวให้เขาข้ามมาเนาะ ต่อไป พอข้ามมาแล้วสุดท้าย ก็พ้นไปนะเหตุการณ์พ้น ให้กระต่ายข้ามพ้นไปเสือมาโมโหมากเลยถูกไหมคะอันนี้ สรุปว่า ใครฉลาดและใครโง่ เรียนตอบสิคะใครฉลาด กระต่ายค่ะ ใครโง่ เสือครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นคนฉลาดหรือสิ่งทำหรือคนฉลาดย่อมเอาชีวิตรอดได้นะคะซึ่งเสือนี่น่ากลัวอันตรายนะแต่กระต่ายตัวนิดเดียวยังทำให้เสือ รอดพ้นจากเสือได้ด้วยความฉลาดของกระต่ายนักเรียนเป็นเสือกับกระต่ายนักเรียนจะเลือกเป็นใครคะ <laughs> ใครคงไม่เลือกเป็นเสือเนาะถ้าเสือก็ดีเนาะเอามาดูสำนวนเขากระต่ายแย่เสือนะ เมื่อกี้ก็บอกแล้วผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้มีกำลังมีอำนาจมากเรียกกระต่ายแย่เสืออันนี้สำนวนต่อไปกระต่ายตื่นตูมคือตื่นเต้นในเรื่องที่ไร้เหตุผลมากเลย ต่อไปกระต่ายขาเดียวหรือกระต่ายสามขาคือยืนกรานในสิ่งที่พูดแม้ไม่เป็นความจริงก็ไม่ยอมรับอันนี้ฉันบอกว่าฉันไม่ได้กินฉันไม่ได้กินอะไรอย่างนี้เนาะคือจริงๆแล้วแอบกินไปโกหกเขาแอบยืนกรานไม่ยอมรับความจริงนะต่อไปกระต่ายไม้จันก็หมายถึงชายหมายปองหลงรักผู้หญิงที่มีฐานะผู้หญิงรวยเนาะหรือมีฐานะสูงกว่าที่ ตนแล้วก็ไม่มีทางที่จะได้ความรักราบรื่นสมหวังเนาะไม่มีทางแน่ อันต่อไป ปวดหัวหมองไหมอะหนูขาอย่าปวดหมองไปถึงการบ้านแล้วค่ะ ไปถึงการบ้านหน้า16เปิดไปที่หน้า16หนังสือทักษะภาษาเนี่ยค่ะทักษะภาษา ไปที่หน้าที่16นะคะเขาบอกว่าให้เติมสำนวนในช่องว่างให้สมบูรณ์และวาดภาพประกอบ สำนวนเกี่ยวกับกระต่าย ตะกี้ตั้งหลายสำนวนนะนักเรียนเขียนชื่อตรงนี้ว่า สำนวนนั้นว่าอะไรหมายถึงผู้ชายหมายปองผู้หญิงกระต่ายอะไรคะ หมายปองกระต่ายไม้อะไรหมายจันทร์นั่นเองนักเรียนก็วาดภาพประกอบกระต่ายตัวหนึ่งนั่งมองดวงจันทร์เนาะต่อไปกระต่ายอะไรที่หมายถึงอาการที่ตื่นตกใจง่ายไม่ทันสำรวจให้ทองแท้ก่อนกระต่ายอะไรนึกตูมอะไรหล่นลงมาเอากระต่ายอะไรนะ นักเรียนทำต่อไป โอ้โหการบ้านยังมีต่ออีก ยังอยู่ที่สำนวนต่ออีกกระต่ายอะไรเคยเป็นผู้น้อยล้อเล่นกับผู้มีกำลังมีอำนาจมากกว่าและก็กระต่ายอะไรยืนกรานในสิ่งที่พูดแม้ความจริงก็จะไม่ยอมรับเป็นหน้า17นะคะให้นักเรียนทำเขียนชื่อสำนวนแล้วก็วาดรูปอันนั้นประกอบหมดหรือยังหมดแล้วมาที่ส่งงานที่คุณครูมาลี S456ZGNSZ เขียนชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะหรือที่ QR code อันนี้ค่ะ คลิปนี้ จบแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย